เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะเนื่องจากถ้าผมเนี่ยนะครับก็ติดธุระส่วนตัวสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่มีคลิปนะครับในการเอาชีวิตรอดนะครับด้วย Creature สายพันธุ์ต่างๆด้วยก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมเป็น EP นะครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆท่านละกันนะครับที่อยากนะครับให้ทำคลิปเกี่ยวกับการจัดอันดับนะครับ Creature ประเภทต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาจัดอันดับนะครับ10 อันดับตัวบินนะครับเพื่อนๆที่มีพลังโจมตีนะครับสูงที่สุดภายในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะว่าใน 10 อันดับนี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เป็นตัวละครประเภท Flyer นะครับหรือว่าตัวสัตว์ปีกเนี่ยนะครับที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับ10 อันดับตัวละครนะครับที่เป็นประเภท Flyer หรือว่าสัตว์ปีกนะครับในเกม Creature of Sonaria ที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาจัดอันดับนะครับ10 ตัวละครนะครับประเภท Flyer นะครับหรือว่าสัตว์ปีกในเกม Creature of Sonaria นะครับที่เป็น 10 ตัวละครที่มีพลังสูงที่สุดนะครับในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันดับนะครับว่าทั้ง 10 ตัวละครนี้เนี่ยนะครับมีตัวละครอะไรกันบ้างนะครับที่ผมเนี่ยนะครับได้จัดอันดับมาแล้วนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆนี้เนี่ยนะครับผมได้นำมาจากวิกิพีเดียหลักของเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าคัดมาทั้งหมด 10 ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria แล้วนะครับแต่ว่าต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่าพลังโจมตีที่เราจะมาจัดอันดับนี้เนี่ยนะครับเป็นพลังโจมตีพื้นฐานเท่านั้น อย่าลืมว่าในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะมีระบบ weight หรือว่าระบบน้ำหนักตัวนะครับที่จะทำให้ damage ของตัวละครของเราเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ด้วยอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาจัดอันดับนะครับตัวละครที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยนะครับที่สูงที่สุดในเกมเท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้นับรวมกับน้ำหนักตัวหรือว่าขนาดตัวใด ๆ เลยนั่นเองนะครับจะวัดจากพลังโจมตีพื้นฐานเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเพื่อนๆไม่รอช้านะครับเรามาดูกันที่อันดับที่ 10 กันเลยดีกว่าครับโดยอันดับที่ 10 นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะต้องคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่าอันดับนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งในใจของใครหลาย ๆ คนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นราชาตัวบินเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับด้วยอันดับที่ 10 นี้เนี่ยนะครับที่เป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็คือเจ้าพาราเฮกซิเลียนนั่นเองนะครับหรือว่าเจ้ามังกรยอดนักสู้นะครับที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชานะครับหรือว่าเป็นเทพสูงสุดนะครับของตัวละครประเภท Flyer เลยนั่นเองนะครับโดยเจ้าพาราเฮกซิเลียนเนี่ยนะครับเหตุผลที่อยู่อันดับที่ 10เนี่ยนะครับเนื่องจากเจ้าพาราเฮกซิเลียนเนี่ยนะครับมีพลังโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 300 damage เท่านั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยความที่มันมีพลังโจมตีอยู่ที่ 300 damage เท่านั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นพลังโจมตีที่อาจจะไม่ได้สูงมากนั่นเองนะครับที่จะทำให้เจ้าพาไลซิเลียนเนี่ยนะครับไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของ creature ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเจ้าพาไลซิเลียนเนี่ยนะครับมีจุดเด่นก็คือน้ำหนักตัวที่มหาศาลของมันนั่นเองนะครับมันเนี่ยนะครับไปต่อสู้กับตัวบินตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้าพาไลซิเลียนเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะได้แทบจะทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะมีพลังโจมตีหรือว่า damage เนี่ยนะครับอยู่ที่ 300 damage เท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ดังนั้นเนี่ยนะครับเลยทำให้เจ้าพาไลซิเลียนเนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่ 10 ของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับอันดับที่9นะครับอันดับนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับสูงขึ้นมานะครับมากกว่าพาไลซิเลียนเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ที่ได้รับอันดับที่ 9 นี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้าโวเทเซียสนั่นเองนะครับหรือว่าจรวดอวกาศแห่งโซนาเรียนั่นเองนะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าโวเทเซียสนี้เนี่ยนะครับโดยเจ้าโวเทเซียสนะครับจะมีพลังโจมตีหรือว่า damage เนี่ยอยู่ที่ 325 damage นะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเจ้าโวเทเซียสเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ในหมวดของกาชา Terrestrial กาชานะครับหรือว่ากาชาแบบแห่งจักรวาลอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ด้วยความที่เจ้าโวเทเซียสเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้หายากหาเย็นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีราคาตลาดที่อยู่ในระดับกลางนะครับสามารถเข้าถึงได้แทบจะทุกคนนะครับในโซนาเรียเลยนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้าโวเทเซียสเนี่ยนะครับเป็น creature ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะยอดนิยมนะครับในโซนาเรียเลยนั่นเองนะครับบวกกับมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็มีความเท่มีจุดเด่นของตัวละครที่ค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยนะครับมักจะหยิบเจ้าโวเทเซียสเนี่ยนะครับเข้ามาเล่นในโซนาเรียบ่อยๆ ครั้งเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราไปดูกันที่อันดับที่ 8 กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับอันดับที่8นะครับก็คือเจ้าอาริตามุนั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าชื่อเก่าของมันเนี่ยนะครับก็คือเจ้าซาฮิงกาโร่นั่นเองนะครับโดยเจ้าอาริตามุนะครับหรือว่าเจ้าซาฮิงกาโร่อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ในหมวด Developer Creature นะครับหรือว่า Dev Creature นั่นเองนะครับจะเป็น Creature นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับให้เป็นตัวแทนของผู้พัฒนาเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะซึ่งนะครับเจ้าซาฮิงกาโร่นี้เนี่ยนะครับก็มีพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ 325 damage นะครับเทียบเท่ากันกับเจ้าโวเทเซสเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้าซาฮิงกาโร่เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายนะครับในการโจมตีเนี่ยได้มากกว่าเจ้าโวเทเซสนะครับเนื่องจากเจ้าอาริตามุหรือว่าเจ้าซาฮิงกาโร่นี้เนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 4,000 ปอนด์นะครับถ้าเทียบกับเจ้าโวเทเซสเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3,850 ปอนด์เท่านั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าโจมตีเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับเจ้าอาริตามุนะครับหรือว่าเจ้าซาฮิงกาโร่นี้เนี่ยนะครับจะสามารถสร้าง damage นะครับหรือว่าสร้างพลังโจมตีเนี่ยนะครับได้มากกว่าเจ้าโวเทเซียนนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยนะครับจึงจัดให้เจ้าอาริตามุนะครับหรือว่าเจ้าซาฮิงกาโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่ 8 นั่นเองนะครับถัดมานะครับอันดับที่7นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ มีรูปร่างหน้าตาที่ดูเหมือนว่าจะอ่อนแอแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับโดยชื่อของเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มีชื่อว่าเจ้า Silvesquowl นั่นเองนะครับโดยเจ้า Silvesquowl เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ในหมวด Artifact Creature นั่นเองนะครับโดยราคาของเจ้า Silvesquowl นะครับในร้านค้า Artifact เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 800,000 เห็ดนะแต่ว่าเราเนี่ยนะครับสามารถจะใช้เจ้าตัว Air Artifact นะครับเพื่อนๆหรือว่า Artifact แห่งสัตว์ปีกเนี่ยนะครับในการลดราคาของเจ้า Silvesquowl ได้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Silvesquowl เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่เรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้สักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับในเกม Creature of Sonaria สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเนื่องด้วยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เท่นะครับไม่ได้ถูกใจนะครับผู้เล่นในโซนาเรียมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหารู้ไหมนะว่าเจ้า Silvesquowl เนี่ยนะครับเป็น creature นะที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 350 damage เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าสูงกว่าพาราฮิซิเลียนหรือว่าอาริตามุอีกนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆด้วยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับที่อาจจะดูเหมือนว่าอ่อนแอหรือเปล่าแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูเท่สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Silvesquowl เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ถูกหยิบมาเล่นนะครับในโซนาเรียบ่อยครั้งนะครับเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเจ้า Silvesquowl เนี่ยโบยบินอยู่บนฟากฟ้าสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็หากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับลงไปแล้วเนี่ยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงๆเนี่ยนะครับเจ้า Silvesquowl เนี่ยนะผมมองว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างตอบโจทย์อีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Silvesquowl หรือว่าเจ้า creature อันดับที่ 7 ตัวนี้นั่นเองนะครับอันดับที่6นะครับอันดับที่ 6 นี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะครับอันดับที่6นะครับก็คือเจ้าโรเทอร์มัมนั่นเองนะครับหรือว่าเจ้านกดาบโบราณของเรานั่นเองนะครับโดยเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับในหมวดหมู่ของ Monthly Mission นะครับหรือว่า creature รายเดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราสามารถรับเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับได้จากภารกิจรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถรับได้ต่อไปแล้วนั่นเองนะโดยเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นนก2หัวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีดาบเนี่ยนะครับรอยอยู่บริเวณรอบๆตัวของเจ้าโรเทอร์มัมเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับเห็นตัวมันเนี่ยนะครับรีบๆนะครับเกรียมๆแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับมีพลังโจมตีหรือว่า damage เนี่ยอยู่ที่ 350 damage นะครับเทียบเท่ากับเจ้าซิเวสโคอลเลยนะแต่ว่าเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับจะสามารถสร้าง damage นะครับได้มากกว่าเจ้าซิเวสโคอลก็ตรงที่เจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 3,100 ปอนด์นะครับแต่ว่าเจ้าซิเวสโคอลเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ปอนด์เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากโจมตีกันเนี่ยนะครับเจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยจะสามารถสร้าง damage นะครับหรือว่าสร้างความเสียหายเนี่ยได้มากกว่าเจ้าซิเวสโคอลหรือว่าเจ้า creature อันดับ7เนี่ยนะครับได้เพียงนิดหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนอาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสร้าง damage นะครับหรือว่าสร้างความเสียหายได้มากกว่าเจ้าซิเวสโคอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยจัดให้เจ้าโรเทอร์มัมเนี่ยนะครับอยู่ใน creature อันดับที่ 6 ของ 10 อันดับ creature ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับอันดับที่5นะครับอันดับนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะคุ้นเคยกับเจ้า creature ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างเท่นะครับมีวิธีการเล่นเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีพลังโจมตีเนี่ยที่สูงนะครับเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับโดยชื่อของเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้าอัมแบล็กซี่นั่นเองนะครับโดยเจ้าอัมแบล็กซี่นี้เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่มี พลังโจมตีเนี่ยนะครับสูงที่สุดเป็นอันดับ 5 ของเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับโดยพลังโจมตีของเจ้าอัมแบล็กซี่เนี่ยนะครับจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 375 damage นะครับต่อการโจมตี 1 ครั้งนั่นเองนะครับบวกกับรูปร่างหน้าตาอันแสนเท่ของมันนะครับแล้วก็ดูดุร้ายนะครับบวกกับวิธีการเล่นที่ค่อนข้างแปลกนะครับเนื่องจากเจ้าอัมแบล็กซี่เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกนะครับแต่ว่ามันเนี่ยนะครับสามารถที่จะโบยบินนะครับขึ้นไปบนท้องฟ้าได้อีกด้วยนั่นเองนะครับและก็ยังสามารถอาศัยอยู่บนบกได้อีกด้วยนะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าด้วยผิวหนังของเจ้าอัมเบซี่เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็น creature หรือว่าสิ่งมีชีวิตนะครับใต้ทะเลลึกนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้ผิวหนังของเจ้าอัมเบซี่เนี่ยยังต้องการความชื้นอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าอัมเบซี่เนี่ยนะครับอาจจะโบยบินไปบนท้องฟ้า หรือว่าอาศัยอยู่บนบกเนี่ยนะครับได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องลงไปอาศัยอยู่ในน้ำนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ความชื้นเนี่ยนะครับซึมซับเข้าผิวหนังของมันนั่นเองนะครับเพื่อนๆและด้วยหน้าตาที่แสนที่แสนประหลาดของมันนะครับแล้วก็วิธีการเล่นที่หลากหลายเนี่ยนะครับบวกกับพลังโจมตีที่มหาศาลของเจ้าอัมเบซี่เนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับมันจะเห็นนะครับคนเนี่ยนะครับเอาเจ้าอัมเบซี่เนี่ยนะครับมาเล่นในเกม Creature of Sonaria บ่อยๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับยังเป็น Creature นะครับที่หาได้จากร้านค้า Artifact อีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีราคาที่ไม่ได้สูงมากนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างแนะนำสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ที่กำลังมองหา Creature ประเภท Flyer หรือว่าอาจจะเป็น Creature ประเภท All Season นะครับสามารถอาศัยอยู่ได้ทุกสภาพอากาศภูมิอากาศเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยนะครับผมก็มองว่าเจ้าอัมเบซี่เนี่ยนะครับค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้เล่นใหม่แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอันดับที่4นะครับอันดับนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับในขณะนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราคาเนี่ยพุ่งไปไกลสูงมากๆเลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะแจกฟรีกันเลยทีเดียวนะครับโดยชื่อของเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับที่อยู่อันดับ 4 ก็คือเจ้าโอลินัสนั่นเองนะครับเจ้าโอลินัสเนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในหมวด Beta Tester นั่นเองนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่จะหาได้นะครับจากคนที่เล่นเกมนะครับในช่วงทดสอบเท่านั้นนั่นเองนะครับและจะเป็น creature ที่ไม่สามารถรับในเกมได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับทำให้ราคาของเจ้าโอลินัสในขณะนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าพุ่งสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากจะเป็นตัวละครที่ไม่กลับเข้ามาในเกม แล้วก็ไม่สามารถหาได้อีกต่อไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้าโอลินัสเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับนกฟีนิกซ์ไฟเลยนั่นเองนะครับและยังมีพลังโจมตีนะครับสูงถึง 380 damage เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆทำให้เจ้าโอลินัสเนี่ยนะครับได้รับอันดับ 4 ของ creature ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria นี้ไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature นะครับที่ทั้งหล่อเท่นะครับมูลค่าสูงมากๆหายากนะครับและยังมีพลังโจมตีสูงอีกด้วยนะครับดังนั้นใครที่กำลังมองหาตัว rare ๆนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับค่อนข้างเก่งอีกด้วยนะครับเจ้าโอลินัสเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับอันดับที่3นะครับอันดับที่ 3 นี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครใหม่แกะกล่องนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้าไอดอนไนคัสนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าไอดอนไนคัสเนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature อันดับ 3 ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะซึ่งนะครับเราสามารถรับเจ้าไอดอนไนคัสเนี่ยนะครับได้จากการสุ่มจากตู้ Death Gacha นะครับหรือว่าตู้กาชาปองแห่งความตายนั่นเองนะครับซึ่งผมเพิ่งได้ลงคลิปไป ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับหากใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลองย้อนไปดูนะครับรีวิวของเจ้าไอดอนไนคัสได้นะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างแปลกตาสร้างสรรค์เลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าไอดอนไนคัสเนี่ยนะครับมีพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ 400 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นหากใครที่กำลังมองหานะครับ creature ประเภท flyer นะครับแล้วก็เป็นตัวละครใหม่อีกด้วยเนี่ยนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเจ้าไอดอนไนคัสนะครับได้อยู่ในอันดับที่ 3 นั่นเองนะครับอันดับที่2นะครับอันนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรองนะครับอันดับ 2 ของ creature ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดแล้วนะครับเรียกได้ว่าแทบจะเป็น creature นะครับที่เป็น creature ประเภท flyer หรือว่าตัวบินนะครับที่สามารถสร้าง damage ได้อย่างมหาศาลเป็นอันดับ 2 ของเกมเลย โดยเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้าซังโทเร่นั่นเองนะครับเจ้าซังโทเร่เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ในหมวดของ Halloween creature นะครับหรือว่า creature ที่จะสามารถรับได้นะครับจากในกิจกรรม Halloween event เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนในปีนี้เนี่ยนะครับเจ้าซันโทเร่ก็จะกลับมาด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าซันโทเร่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับแวมไพร์ค้างคาวดูดเลือดอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับและเจ้าซังโทเร่เนี่ยนะครับยังได้รับนะครับการจัดอันดับนะครับให้เป็น creature tier 5อีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยพลังโจมตีของเจ้าซังโทเร่เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 430 damage เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยสูงมากๆนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับไปโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่านะครับหรือว่าอ่อนแอกว่าเนี่ยเจ้าซังโทเร่นะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายหรือว่า damage ให้กับ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับได้ถึง 860 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็น creature ที่มีความสามารถหรือว่า ability นะครับในการออกล่าในตอนกลางคืนได้แบบมีประสิทธิภาพอีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้เจ้าซันโทเร่เนี่ยนะครับได้รับอันดับที่2นะครับของ creature ประเภท flyer ที่มีพลังโจมตีนะครับสูงที่สุดในเกม ในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับและอันดับที่1นะครับเพื่อนๆอันดับที่1เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับคาดไม่ถึงนะครับกับเจ้า creature ตัวนี้เลยนะว่า creature อย่างนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในอันดับที่ 1 ของ creature ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมเลยเหรอนะครับโดยอันดับที่1เนี่ยนะครับก็คือเจ้าคุโนมุชินะครับหรือว่าเจ้าตั๊กแตนใบไม้ตัวนี้นั่นเองนะครับเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นนะครับเจ้าคุโนมุชินะครับในเกมบ่อยๆสักเท่าไหร่เนื่องจากเป็น creature ที่ไม่ได้ rare มากนะครับสามารถรับได้ทั่วไปในเกมเลยนั่นเองนะซึ่งนะครับเราสามารถรับเจ้าคุโนมุชิเนี่ยนะครับได้จากการสุ่มจากตู้ Boosted กาชานะครับเพื่อนๆโดยเจ้าคุโนมุชิเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier 4เท่านั้นนะย้ำว่า tier 4เท่านั้นแต่ว่ากลับได้อันดับ1นะครับของ creature ประเภท flyer ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมเลยนะโดยเจ้าคุโนมุชิเนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่มีพลังโจมตีนะครับหรือว่า damage เนี่ยอยู่ที่ 550 damage เลยนั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะเพื่อนๆคุโนมุชิเนี่ยนะครับมีพลังโจมตีหรือว่า damage เนี่ยอยู่ที่ 550 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนะหมายความว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับเอาเจ้าคุโนมุชิเนี่ยนะครับไปโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าน้ำหนักตัวน้อยกว่าหรือว่าอ่อนแอกว่าเนี่ยเจ้าคุโนมุชินะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับได้ 1,100 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนะครับเรียกได้ว่ามหาศาลมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าอย่าลืมนะว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature เพียง tier 4เท่านั้นนะครับทำให้น้ำหนักตัวของเจ้าโคโนมิชิเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี damage เนี่ยอยู่ที่ 550 damage นะแต่ว่าถ้าหากว่าเอาไปต่อสู้กับเจ้าพาราฮิซิเลียนนะครับที่อยู่ในอันดับ 10 แบบตรงๆ1ต่อ1เนี่ยนะครับเจ้าโคโนมิชิก็อาจจะแพ้ได้นะครับเนื่องจากน้ำหนักตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงทางด้านการสร้างความเสียหายต่อ creature ที่อ่อนแอกว่าหรือว่าตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับเจ้าโคโนมิชิเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะได้มากกว่าพาราฮิซิเลียนอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจาก damage พื้นฐานของเจ้าโคโนมิชิน่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะมหาศาลเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับทำให้เจ้าโคโนมิชิหรือว่าเจ้าตั๊กแตนใบไม้ตัวนี้เนี่ยนะครับได้รับอันดับที่ 1 ของ creature ประเภท flyer นะครับหรือว่าสัตว์ปีกนะครับในเกม Creature of Sonaria ไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น 10 อันดับของตัวละครนะครับประเภท flyer หรือว่าสัตว์ปีกนะครับในเกม Creature of Sonaria นะครับที่เรียกได้ว่ามี damage พื้นฐานเนี่ยนะครับที่สูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับหากใครที่กำลังมองหา creature ที่แบบเป็นประเภทสัตว์ปีกหรือว่า flyer นะครับแล้วก็มีพลังโจมตีที่แบบสูงๆเลยเนี่ยนะครับก็สามารถไปเล่นนะครับเจ้า 10 อันดับตัวละครนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูย้ำว่าบางตัวเนี่ยนะครับเป็น creature ที่แบบทั่วไปมากๆเลยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าโคโนมุชินะครับหรือว่าเจ้าอาริตามุอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีราคาสูงมากนะครับสามารถเข้าถึงได้แทบจะทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับหวังว่าจะมี creature นะครับที่ตรงใจนะครับตรงจริตกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะครับจะชื่นชอบพวกมันละกันนะครับเพื่อนๆหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ creature สายพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงเจ้า creature ทั้ง 10 อันดับนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็โทเค็นต่างๆ ที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามา spoil การอัปเดตนะครับของเกม Creature of Sonaria ในวันเสาร์กันดีกว่านะว่าจะมีอะไรเนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมบ้างแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดเอาไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาพบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ